ครับ
แล้วผมซุปเปอร์เล็ก จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ร่วมเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็อยู่ที่เดิม ไฟต์นี้มีใครช่วยเป็นคู่บ่าวสอนเรามั้ง
ก็พวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ175ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
66
มวยสไตล์
67 ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอสมิงเดชนะ
ครับ
เคยต่อยสมิงเดชไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกด้วย
ครับ
ศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือศอกซ้ายแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับรอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ RWS
วันนั้นต่อยกับอ่ะ
ต่อย RWS ครับ
อ๋อ3 ยกหรือ5 ยก
3 ยกครับ
เป็นไงบ้าง
ต่อยชนะครับ
ชนะคะแนน และอย่าง5 ยกอ่ะก่อนไป RWS นี่เราต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้น
ซาวาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนวันนั้นต่อยอยู่เวท 137วันนี้ต่อย 100บีบไหม
37ครับ 35ครับ ไม่ครับ
ก็สบายสบายเมื่อกี้เห็นสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ครึ่งปอนด์
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายไปนี้
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้มาป้องกันแชมป์ด้วย
ครับ
คิดว่าวันนี้เข็มขัดยังอยู่ที่เดิม
ก็น่าให้อยู่ที่เดิมครับ
ไม่ให้เขานะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็5-6 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลักของเรา
ร่วมร้อย
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่
วันนี้ คู่เอกด้วยแล้วมาป้องกันแชมป์ด้วย
ครับ
วันนี้ขอให้เล็กโชคดีครับ